ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการบาดเจ็บในกรณีเฉพาะอย่างนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของผู้หญิงตั้งครรภ์ผู้ป่วยเด็กแล้วก็ผู้ป่วยสูงอายุนั่นเองนะครับ มาถึงอันแรกนะครับเรื่องของการบาดเจ็บในผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับผมซึ่งในผู้หญิงตั้งครรภ์ครับผมจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพแล้วก็สรีรวิทยา ดังนั้นถ้าสมมติว่ามีผู้หญิงตั้งครรภ์รายหนึ่งมาประสบอุบัติเหตุนะครับผมดังนั้นเราก็จะต้องคิดว่ามีภาวะที่มีอันตรายตั้งแต่ ผู้หญิงตั้งครรภ์เองหรือว่าทารกภายในครรภ์เช่นเดียวกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาวะแท้งหรือว่าภาวะคลอดก่อนกำหนด อาจจะมีเรื่องของถุงน้ำคร่ำแตกหรือว่ามีเรื่องของน้ำคร่ำไหลออกมาได้นะครับผมนี่เรื่องของถ้าสมมติว่ามีภาวะเรื่องของโรคกอต่ำก็อาจจะมีเรื่องของเลือดออกภายในช่องคลอดได้ อาจจะมีเรื่องของภาวะรกลอกตัวก่อนกำหนด แล้วก็อาจจะมีเรื่องของทารกเสียชีวิตภายในครรภ์ดังนั้นในผู้หญิงตั้งครรภ์คนหนึ่งครับผมเราต้องดูทั้งแม่และก็เด็กในครรภ์ด้วยนะครับ อันนี้จะให้ดูรูปเรื่องของกายภาพนะครับผมแล้วก็สรีรวิทยาเนาะก็คือมีเรื่องของ เด็กโตอยู่ในมดลูกนะครับผมก็จะมีเรื่องของ ยิ่งโตมากขึ้นเท่าไหร่ก็จะมีเรื่องของการกดดันเรื่องของ ความดันในช่องท้องมากยิ่งขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกดเบียดอวัยวะต่างๆภายในช่องท้องหรือว่าช่องอกต่างๆทำให้มีการดันขึ้นสูงไปรวมไปถึงอวัยวะอื่นๆที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลอดเลือดดำนะครับผมก็คือเรื่องของ inferior vena cava ทำให้มีเรื่องของเลือดไหลย้อนกลับมาที่หัวใจได้ยากมากยิ่งขึ้นถ้าสมมติว่าคนไข้นอนหงายนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกในแต่ละอวัยวะกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันแรกเรื่องของระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะครับผมเรื่องของระบบหัวใจและหลอดเลือดก็มีเรื่องของ volume ของคนไข้ที่เพิ่มขึ้นก็คือมีเรื่องของ ปริมาณน้ำเลือดเนี่ยเยอะมากขึ้นนะครับผมก็คือมีเรื่องของ cardiac output เพิ่มขึ้นแล้วในคนตั้งครรภ์ครับผมก็จะมีเรื่องของ heart rate ที่เร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีเรื่องของความดันที่ตกลงไปนะครับ นอกจากนั้นแล้วอย่างที่เราคุยกันนะครับผมก็คือเนื่องจากว่าทารกอยู่ในมดลูกมีการโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ ถ้าสมมติว่ายิ่งนอนหงายไปอีกมันก็จะยิ่งไปกดทับเรื่องของ inferior vena cava นะครับทำให้มีเรื่องของ cardiac output เนี่ยลดลงได้ แล้วจากที่เกิดไปก่อนหน้านั้นก็มีเรื่องของความดันที่ลดลงเนาะอาจจะมี หน้ามืดเป็นลมได้ถ้าสมมติว่ายังไม่สามารถปรับตัวได้นั่นเองนะครับ ในแง่ของระบบทางเดินหายใจครับผมก็จะมีเรื่องของ hyperventilation เพิ่มขึ้นนะครับผมอาจจะมีเรื่องของ respiratory alkalosis ได้นะครับผมมีการลดลงเรื่องของ PaCO2 มีการเพิ่มขึ้นของ PaO2 ได้นั่นเองนะครับ ในแง่ของระบบโลหิตครับผมก็คือเลือดเนื่องจากว่าน้ำเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผมแต่ว่าเรื่องของระดับเม็ดเลือดแดงเนี่ยพอๆเดิมดังนั้นอาจจะมีเรื่องของภาวะซีดเกิดขึ้นมาได้ก็คือ physiologic anemia เกิดขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ ในแง่ของระบบทางเดินอาหารครับผมยิ่งน้องโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีการเพิ่มขึ้นของแรงดันภายในช่องท้องนะครับผมก็อาจจะมีเรื่องของ gastric aspiration ก็คือมีเรื่องของหูรูดของหลอดอาหารเนี่ยมันคลายตัวมากยิ่งขึ้นทำให้มีเรื่องของการเรื่องของสำลักได้ถ้าสมมติในรายที่รุนแรงมากหรือว่าบางรายอาจจะมีเรื่องของภาวะกรดไหลย้อนตามมาได้นะครับ อันนี้ก็อย่างที่แจ้งไปนั่นเองนะครับผมสำหรับเรื่องของการประเมินแล้วก็การดูแลครับผมในแง่ของ primary survey คล้ายๆกับ ผู้ป่วยที่ trauma ทั่วๆไปเลยนะเองนะครับผมก็คือ A เราจะดูทั้ง airway แล้วก็ C-spine protection เรื่องของ B ก็คือ breathing ก็คือการหายใจร่วมกับ ventilation นะครับผมก็คือดูเรื่องของการหายใจทั้งหมดนั่นเอง C เรื่องของ circulation นะครับผมแล้วก็ bleeding control ก็คือดูเรื่องของตั้งแต่เรื่องของ BP ดูเรื่องของภาวะเลือดออกในจุดต่างๆ หรือเปล่านะครับผมตัว D ก็คือ disability ดูเรื่องของระดับความรู้สึกตัว แล้วก็ E สุดท้ายครับผมเรื่องของ exposure กับ environment ก็คืออาจจะต้องดูภายในว่ามีเรื่องของอะไรหรือเปล่าภายในเสื้อผ้ารวมไปถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆ ภายนอกนั่นเองนะครับ มาที่เรื่องของ A นะครับผมเรื่องของ airway กับ C spine protection นะครับผมก็คือหลักๆ เรื่องของการเปิดทางเดินหายใจคล้ายๆ กับของ คนในปกติเลยนะครับผมก็คือถ้าสมมติว่ามีเรื่องของ เข้าไปถึงเราก็ไป manual inline นั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำการเปิดทางเดินหายใจ ถ้าสมมติว่าไม่มีเรื่องของภัยอันตรายอะไร ก็อาจจะมีเรื่องของ jaw thrust ได้นะครับผม อ่ะถ้าสมมติว่าในกรณีที่ใส่ท่อช่วยหายใจนะครับผมในคนท้องอะครับผมอาจจะมีการใส่ท่อช่วยหายใจที่เร็วกว่าปกติทั่วๆไปนะครับผมเนื่องจากว่ามีเรื่องของ airway edema ได้ก็คือมีเรื่องของทางเดินหายใจที่มันค่อนข้างบวมได้นะครับผมนอกจากนั้นแล้วการเตรียมเรื่องของท่อช่วยหายใจครับผมอาจจะต้องเตรียมให้เล็กกว่าคนปกติสักประมาณ 1-2 เบอร์นั่นเองนะครับเพราะว่าตัวเรื่องของ airway เนี่ยมีการบวมเกิดขึ้นมาได้นะครับ ในแง่ของเรื่องของ breathing and ventilation นะครับผมก็คือหลักๆก็คือดูเรื่องของการหายใจ แล้วก็ดูตามประเมินปกติทั่วๆไปเลยครับผมดูคลำเคาะฟังแล้วก็วัด ดูเราดูเรื่องของอะไรดูเรื่องของ chest wall ครับผมดูว่ามีบาดแผลอะไรอยู่ภายในช่องอกหรือเปล่านะครับผมรวมไปถึงดูเรื่องของลักษณะการหายใจหายใจเร็วตื้นหรือเปล่านะครับผมดูว่ามีลักษณะหายใจช้าๆ คลำครับผมคลำดูเรื่องของการบาดเจ็บต่างๆนะครับผมว่ามีเรื่องของมี stepping มีเรื่องของร่องรอยบาดแผลหรือเปล่ารวมไปถึงดูเรื่องของ subcutaneous emphysema นะครับผมดูว่ามีเรื่องของกรอบแกรบภายในเรื่องของมีลมรั่วหรือเปล่ารวมไปถึงเรื่องของดูเรื่องของ trachea ว่ามี trachea ที่มัน shift ไปด้านซ้ายหรือด้านขวาหรือเปล่าที่มีการเรื่องของบ่งบอกอีกทีหนึ่งว่าอาจจะมีเรื่องของ tension pneumothorax หรือเปล่านะครับผมเคาะครับผมดูว่ามีเรื่องของเคาะโป่งหรือเคาะทึบโดยเปรียบเทียบกันสองข้างครับผมดูที่ บน2ล่าง2ก็คือเคาะด้านบนซ้ายล่างซ้ายบนขวาล่างขวาเปรียบเทียบดูทั้งสองข้างครับว่ามีเรื่องของเคาะโป่งหรือเคาะทึบหรือเปล่านะครับผม ฟังดูเรื่องของฟังการหายใจครับผมฟังเสียงหายใจว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็วัดนะครับผมดูเรื่องของ respiratory rate ดูว่า1นาทีเขาหายใจกี่ครั้งแล้วก็รวมไปถึงวัดเรื่องของ oxygen sat นั่นเองนะครับ มาที่ตัว C ครับผมเรื่องของ circulation กับ bleeding control ครับผม circulation แน่นอนเราอันแรกก็คือดูเรื่องของ active bleeding อาจจะดูคล้ายคลึงกับอุบัติเหตุปกติทั่วๆไปดูทั้งหมด ทุกระยางตั้งแต่หัวนะครับผมแขนขาทั้งสองข้างตรงลำตัวแล้วก็ช่วงท้องนั่นเองนะครับผมแต่ว่าในคนท้องอาจจะต้องระวังดูเรื่องของแผลฟกช้ำที่มีเรื่องของตรงบริเวณท้องอาจจะมีเรื่องของ blunt injury ก็คือได้รับการกระทบกระแทกรวมไปถึงอาจจะต้องอาศัยเรื่องของการอัลตราซาวด์ดูหรือว่าตรวจร่างกายเพิ่มเติมเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีเลือดออกภายในช่องคลอดหรือเปล่านะครับผมแล้วก็อัลตราซาวด์ดูว่ามีเรื่องของเลือดออกมาภายในช่องท้องหรือเปล่าอาจจะต้องใช้เรื่องของการ FAST ร่วมมาช่วยนั่นเองนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไปถึงหน้างานนะครับผมถ้าสมมติว่าคนไข้คลำไม่พบชีพจรก็แนะนำทำเรื่องของ CPR นั่นเองนะครับผมซึ่ง CPR ของในผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยตั้งครรภ์จะแตกต่างกับผู้ป่วยปกติยังไงนะครับผมในแง่ของการเปิดเส้นให้ยาครับผมการเปิดเส้นให้ยาต้องเปิดในระยางบนก็คือแนะนำว่าตรงบริเวณข้อพับแขนจะเป็นดีที่สุดนะครับผมก็คือระยางบนเหนือต่อเรื่องของกระบังลมนั่นเองนะครับผมเพราะว่าในแง่ของเรื่องของ volume distribution ต่างๆนะครับ ต่อมาก็คือแนะนำว่าให้ผู้ป่วยเนี่ยนอนตะแคงซ้ายหรือดันมดลูกไปทางด้านซ้ายครับผมหรือว่าเราจะเรียกว่า left uterine displacement ทำไมเราถึงต้องดันมดลูกไปทางด้านซ้ายครับผมเพราะว่าถ้าสมมติว่าคนอย่างที่เราเรียนมาก็คือคนไข้นอนหงายอยู่แล้วก็ท้อง แล้วก็ทารกเนี่ยไปกดทับเรื่องของ inferior vena cava ถ้าสมมติว่าไปกดทับมันจะมีเรื่องของ cardiac output กลับเข้ามาเลี้ยงได้ดังนั้นเราต้อง shift เรื่องของมดลูกเนี่ยไปทางด้านซ้ายเพื่อไม่ให้กดเรื่องของ inferior vena cava ทำให้มีเรื่องของ cardiac output ที่ flow มากยิ่งขึ้นนะครับผมนอกจากนั้นแล้วอาจจะมีเรื่องของการคลำขนาดของมดลูกครับผมประเมินเรื่องของอายุครรภ์ต่างๆนะครับผมเพราะว่าจะนำไปสู่เรื่องของการตัดสินใจในแง่ของการรักษามารดาแล้วก็ทารกต่อไปนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นหลักการเรื่องของ ACLS ร่วมด้วยนะครับผมในแง่ของคนไข้ที่ ตั้งครรภ์แล้วก็มี cardiac arrest นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าสมมติเราสังเกตดูดีๆนะครับผมก็คือถ้าในคนไข้ที่ตั้งครรภ์ครับผมเราจะตัดสินใจว่าโอเคครับจะผ่าเด็กออกเนี่ยก็คือเรื่องหรือว่าเรื่องของ perimortem cesarean section นะครับผมภายใน4นาทีหลังจากที่ คนไข้เนี่ย arrest ไปนะครับผมแล้วก็นำเด็กออกเนี่ยภายใน5นาทีนะครับ อันนี้ก็คือให้ดูรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คืออาจจะใช้เป็นบอร์ดกับผมเอียงตัวคนไข้นะครับผมในลักษณะประมาณ 30 องศานะครับผมไปทางด้านซ้าย หรือว่าอาจจะใช้การที่ใช้มือดันก็ได้ครับผมในแง่ของการทำเรื่องของ left uterine displacement นั่นเอง อันนี้ก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับผมก็คือถ้าสมมติว่าประเมินอายุครรภ์เด็กนะครับผมแล้วก็อาจจะมากกว่า 20 สัปดาห์ถึง 24 สัปดาห์ขึ้นไปนะครับผมก็จะมีการพิจารณาทำเรื่องของการผ่าตัดคลอดนะครับผมหรือว่า perimortem cesarean section นั่นเองนะครับผมภายใน 5 นาทีหลังจากที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นนะครับผมเราจะตัดสินใจทำคือ 4 นาที แต่ผ่าคลอดออกมาภายใน 5 นาทีนั่นเองนะครับอาจจะระวังจำตัวเลขที่สับสนนิดหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นแล้วถ้าสมมติว่าเราประเมินเรื่องของ A B C ไปแล้ว D ก็คือประเมินคล้ายๆกับทั่วๆไปเลยครับ disability ดูเรื่องของการตอบสนองการความรู้สึกตัวต่างๆ แล้วก็ E คือ exposure แล้วก็ environment ก็คล้ายๆคลึงกันนะครับผม นอกจากนั้นแล้วก็จะมีเรื่องของ secondary survey ที่มีเรื่องของ head to toe examination ครับผมก็คือมีเรื่องของการตรวจร่างกายในทุกระบบในแง่ของ ผู้ป่วยตั้งครรภ์ก็จะมีการเพิ่มการตรวจร่างกายทางเรื่องของสูตินรีเวชเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น ประเมินเรื่องของภาวะการตั้งครรภ์ครับผมว่ามีกี่สัปดาห์แล้ว ถ้าสมมติว่า ยอดมดลูกครับผมอยู่ตรงบริเวณสะดือพอดีก็จะประมาณ 20 สัปดาห์นั่นเองนะครับผมนอกจากนั้นแล้วก็จะมีการตรวจเรื่องของการเต้นของหัวใจหรือว่าทารกภายในครรภ์ร่วมด้วยนะครับผมอาจจะใช้อัลตราซาวด์หรือว่าใช้การดอปเปลอร์ช่วยในการฟังนั่นเองนะครับผมนอกจากนั้นแล้วอาจจะมีการตรวจภายในครับผมดูเรื่องของมีเลือดออกมาหรือเปล่านะครับผมรวมไปถึงปากมดลูกเปิดหรือเปล่า หรือว่ามีเรื่องของน้ำคร่ำไหลหรือเปล่านั่นเองนะครับผมแล้วก็ดูเรื่องของอัลตราซาวด์ดูว่ามีเรื่องของภาวะเรื่องของรกลอกตัวก่อนกำหนดหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีเรื่องของภาวะมดลูกแตก ก็ได้นะครับ ในแง่ของ prevention ครับผมในแง่ของการป้องกันนะครับผมก็จะมีเรื่องของการคาดเข็มขัดนิรภัยในหญิงตั้งครรภ์นะครับผมก็จะแนะนำว่าใช้เรื่องของ three point seat belt ก็คือseat belt ที่เราคาดกันปกติเนี่ยแหละนะครับผมแต่ว่าการคาดของ seat belt ครับผมก็คือคาดเหนือบริเวณหน้าอก แล้วก็เส้นล่างคาดต่ำสุดนะครับผมก็คือคาด ตรงท้องด้านล่างตรงบริเวณสะโพกหรือว่าต้นขานั่นเองนะครับผมก็คือให้ตัวมดลูกเนี่ยปลอดภัยนั่นเองนะครับผมถ้าสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุจะได้ไม่ไปเพิ่มเรื่องของความดันตรงบริเวณยอดมดลูกนะครับผมซึ่งจะเสี่ยงต่อเรื่องของมดลูก แตกได้นั่นเองนะครับ ในแง่ของ การบาดเจ็บในเด็กในผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปสู่เรื่องของการบาดเจ็บในเด็กต่อไปนั่นเองนะครับ